ทางเลือกเพื่อทางรอดของคนที่มีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกข้อกระดูกเคลื่อนไหล่ติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาข้อบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรมปวดเข่าเข่าเสื่อมเข่าบวมรองช้ำเจ็บฝ่าเท้าฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อมมันไม่ใช่โรคมันเป็นแค่อาการผิดปกติโครงสร้างร่างกายมาพิสูจน์กันไหมเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึงเจ็ดขั้นตอนเปิดทางให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกอาการเจ็บปวดตึงไม่เสียวก็สลายละลายหายวับคนมีบุญมันเป็นเรื่องง่ายๆทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำโลภหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านให้มันเหลือหลักร้อยไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องทรมานใจไม่ต้องทนทุกข์ไม่ต้องทนทรมานต่อไปลองมาให้เวลา 15-45 นาทีมันก็รู้ผลแล้วถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่ถ้ามันชัวร์คือจบมันดีขึ้นหายไวประหยัดปลอดภัยและใช้เวลาสั้นก็บอกต่อญาติพี่น้องชักชวนกันมาได้บุญได้กุศลได้ทั้งสุขภาพเปิดให้บริการตั้งแต่2 โมงเช้ายาวไปถึง4 ทุ่มเลยครับพี่น้อง